มีอะไรในหนึ่งมื้อวันนี้ จะพาเพื่อนๆมาทานบาร์บีคิวพลาซ่าที่โลตัสบางกะปิ โปรโมชั่นบุฟเฟ่หมดไปแล้ว เราก็เลยมาเลือกโปรโมชั่นปกติของทางร้าน เราเลือกเป็นชุดพิเศษหมู แล้วก็สั่งปลาแซลมอนแมงกะพรุนเพิ่ม แล้วก็กระเทียมคั่วเนย สั่งรายการอาหารผ่าน คิว อาร์ Code ของก็มาเสิร์ฟ ในชุดก็จะมีผักและก็เส้นอุด้ง ชุดพิเศษหมูประกอบไปด้วยเนื้อหมู เบคอน ไก่ ตับ สามชั้น แซลมอนกับแมงกะพรุนที่สั่งเพิ่มก็มาเสิร์ฟ เราเริ่มต้นด้วยการย่างเนื้อหมู เบคอน แล้วก็หมูสามชั้น แล้วก็ตามด้วยเนื้อไก่ ตามด้วยผักและเส้นอุด้งเอาไปต้ม วันนี้เราสั่งแค่พออิ่ม เข็ดกับการกินบุฟเฟ่ต์เยอะๆครั้งที่แล้ว เราชอบสันคอหมูจิ้มน้ำจิ้มของบาร์บีกอน คำนี้โตมากทั้งร้อนทั้งอร่อย ผักกะหล่ำก็เสิร์ฟไม่อั้น เราก็กินไม่หยุดจนของหมด มื้อนี้จ่ายไป เก้าร้อย กว่าบาท